พี่ยังกดยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณผู้ชมครับมาสมุทรสงครามก็นี่แหละฮะแนะนำให้มาวัดที่นี่คือวัดอะไรนะครับ
บางแคน้อยครับ
บางบางแคน้อยนะฮะมาตักบาตรเนี่ยนะฮะ พระเยอะมากครับนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยดูคลิปคลิปนี้แล้วก็เชิญชวนนะฮะ มา ที่สมุทรสงครามนะครับนี่วัดบางแคน้อยครับ นะฮะหลังจากเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็เชิญนะครับ ใส่ทุก รูปเลยครับ รูปละสองเหรียญสองเหรียญ พระประจำวันเกิดก็ตามกำลังวันนะครับ
เก้าเหรียญ
นี่เก้าเหรียญใช่ไหมฮะสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าองค์สุดท้ายนี่เก้าเหรียญนะฮะ แล้วตรงนี้ละฮะ ฮะ หมดเลยเหรออ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าเท หมดเลยครับโอเค โอ้ย
ถึงจัง
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนะฮะมาเที่ยวที่สมุทรสงครามนะครับ สวัสดีนะครับ